หน่วยที่ 5 โอห์มมิเตอร์ มิลลิโอห์มมิเตอร์ และก็เมกะโอห์มมิเตอร์ รายวิชาเครื่องมือวัดในงานยานยนต์ไฟฟ้า สาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนนี้ก็จะประกอบด้วยความหมายของโอห์มมิเตอร์ วงจรและโครงสร้างการทำงานของโอห์มมิเตอร์ การอ่านค่าโอห์มมิเตอร์ การใช้โอห์มมิเตอร์วัดความต้านทาน มิลลิโอห์มมิเตอร์ เมกะโอห์มมิเตอร์ หรือที่เราเรียกว่า insulation meter ความหมายของโอห์มมิเตอร์นะครับ โอห์มมิเตอร์ก็คือเครื่องวัดที่ใช้วัดค่าความต้านทานของอุปกรณ์ไฟฟ้า มีหน่วยวัดเป็นโอห์ม โอห์มมิเตอร์มีทั้งชนิดอนาล็อกที่แสดงผลโดยเข็มชี้บนสเกล และเป็นแบบดิจิตอล แต่โดยทั่วไปโอห์มมิเตอร์จะถูกออกแบบให้เป็นเครื่องวัดที่อยู่ในเครื่องวัดปริมาณไฟฟ้ารวมที่เรียกว่ามัลติมิเตอร์ การนำโอห์มมิเตอร์ไปใช้วัดค่าความต้านทานนั้นจะต้องวัดในขณะที่อุปกรณ์ไฟฟ้านั้น ไม่ต่ออยู่กับแหล่งจ่ายไฟฟ้าเท่านั้น วงจรและโครงสร้างการทำงานของโอห์มมิเตอร์ <coughs> 1โอห์มมิเตอร์แบบอนุกรม นะ serial โอห์มมิเตอร์ ก็จะมีโครงสร้างเป็นวงจรอนุกรมประกอบด้วยแบตเตอรี่ ตัวต้านปรับค่าได้และแอมมิเตอร์ ก่อนทำการวัดให้ต่อปลายสายวัดและปรับค่าความต้านทานโอห์ม และสเกลความต้านทานจะเพิ่มขึ้นไปทางซ้ายมือจนถึงค่าสูงสุด เมื่อปลดสายวัดออกเหมาะสำหรับวัดค่าความต้านทานสูงวงจรการต่อโอห์มมิเตอร์แบบอนุกรมก็ดังแสดงในรูปภาพนี้ อันนี้จะถึงค่าสูงสุดก็คือ0นะครับ 2โอห์มมิเตอร์แบบขนานนะ shunt โอห์มมิเตอร์มีโครงสร้างเป็นวงจรขนานประกอบด้วยแบตเตอรี่และตัวต้านทานปรับค่าได้ขนานกับแอมมิเตอร์อาศัยแบ่งกระแสในวงจรขนานเช่นเดียวกันกับการขยายย่านวัดของแอมมิเตอร์ ขณะที่ยังไม่มีการวัดต้องปรับความต้านทานให้เข็มมิเตอร์ชี้เต็มสเกลแสดงค่าความต้านทาน เมื่อนำค่าความต้านทานที่ ต้องการวัดมาต่อคร่อมแอมมิเตอร์ ความต้านทานที่วัดจะแบ่งกระแสจากแอมมิเตอร์สเกลของโอห์มมิเตอร์แบบนี้จะมี0โอห์มอยู่ทางซ้ายมือเหมาะสำหรับใช้วัดค่าความต้านทานต่ำวงจรการต่อโอห์มมิเตอร์แบบขนานดังแสดงในภาพ เป็น zero set ค่าบวก บวกลบขั้วบวกขั้วบวกขั้วลบนะครับ 3โอห์มมิเตอร์แบบโปเทนนิโอมิเตอร์ ก็จะมีโครงสร้างเป็นวงจรโอห์มมิเตอร์ที่นิยมใช้กันมากในมัลติมิเตอร์ทั่วๆไป วงจรมิเตอร์ movement และความต้านทานปรับค่า0โอห์มจะต่อคร่อมตัวต้านทานค่ามาตรฐานค่าหนึ่งซึ่งจะเป็นค่าความต้านทานของ การสเกลของมิเตอร์นั่นเอง ความต้านทานสูงสุดจะอยู่ทางซ้ายมือและความต้านทาน0โอห์มจะอยู่ทางขวามือ zero set ตัวนี้ เช่นเดียวกับโอห์มมิเตอร์แบบอนุกรมวงจรการต่อโอห์มมิเตอร์แบบโปเทนทิโอมิเตอร์ก็จะเป็นแบบนั้นรูปนี้ ลักษณะของสเกลโอห์มมิเตอร์ หลายย่านวัดอันนี้แบบหลายย่านวัด นะครับ การอ่านค่าโอห์มมิเตอร์สำหรับย่านการวัดของโอห์มมิเตอร์มีย่านการวัดเช่น x คูณ1 1คูณ10 100คูณ 1K แล้วก็คูณ 10K เป็นต้น การอ่านค่าจะไม่ยุ่งยากเพียงอ่านค่าบนสเกลที่เข็มชี้ค่านำมาคูณกับย่านวัดที่ตั้งไว้ ก็จะได้ค่าความต้านทานออกมาแต่ละย่านวัด จะมีความสามารถวัดค่าได้ดังนี้ นะเช่นย่าน วัด R คูณ1นะวัดค่าความต้านทานได้0โอห์มถึง500โอห์ม ย่านวัด R คูณ10วัดค่าความต้านทานได้10โอห์มถึง 5K 5 กิโลโอห์ม ย่านวัด5คูณ100วัดความต้านทานได้100โอห์มถึง500กิโลโอห์ม ย่าน R คูณ 10K นะครับก็วัดว่าความต้านทานได้ 10K ถึง 5 M โอห์ม5กิโลโอห์มถึง5เมกะโอห์ม ย่าน R คูณ 100K วัดค่าความต้านทานได้100กิโลโอห์มก็ถึง50เมกะโอห์ม สิ่งที่สำคัญของการใช้โอห์มมิเตอร์อยู่ที่การปรับแต่งโอห์มมิเตอร์ให้พร้อมก่อนใช้งาน เพราะโอห์มมิเตอร์มีแบตเตอรี่ต่อร่วมใช้งานในวงจรและมีตัวต้านทานปรับเปลี่ยนค่าความต้านทานได้ต่อร่วมในการใช้งาน หากแบตเตอรี่มีกำลังไฟอ่อนลงทำให้เข็มของโอห์มมิเตอร์บ่ายเบนไปไม่เต็มสเกล ขณะต่อสายวัดเข้าด้วยกันดังนั้นก่อนทำการวัดทุกครั้งปรับให้เข็มอยู่ที่ศูนย์ทุกครั้ง นะครับมาดูว่าการใช้โอห์มมิเตอร์ทำไงหนึ่งตรวจสอบค่าว่าโอห์มมิเตอร์มีแบตเตอรี่หรือไม่หากไม่มีให้ใส่แบตเตอรี่ให้ถูกต้องนะใส่แบตเตอรี่ นะครับ 2เสียบสายวัดให้ถูกต้องนะสายสีแดงเสียบที่ขั้วบวก เนี่ยขั้วบวกนะ สายสีดำเสียบที่ขั้วลบของโอห์มมิเตอร์เลือกย่านวัด ที่โอห์มนะย่านวัด R คูณ 1K นะครับ 3ทำ zero ohm adjust โดยตั้งย่านวัด R คูณ 1K จะปรับสายวัดทั้งสองให้ต่อถึงกันและปรับปุ่ม zero adjust ด้านซ้ายมือช้าจนกระทั่งเข็มชี้มิเตอร์ตรงกับค่าศูนย์บนสเกล ทางด้านขวามือสุดการปรับศูนย์นี้ต้องปรับทุกครั้งที่ใช้โอห์มมิเตอร์เพื่อให้มีความแม่นยำในการวัดค่าเพราะแบตเตอรี่ภายในมิเตอร์เมื่อใช้นานๆไปแล้วจะจ่ายไฟได้ลดลงจึงต้องมีการปรับศูนย์เสมอ 4 ต้องปลดแหล่งจ่ายไฟฟ้าออกจากอุปกรณ์หรือแผงวงจรที่จะวัดก่อนเสมอ เลือกย่านวัดโอห์มเช่น R คูณ 1K นะ และนำสายวัดทั้งสองเนี่ยวัดที่ขั้วทั้งสองของตัวต้านทานที่ต้องการวัดอ่านค่าที่วัดได้บนสเกลของโอห์มมิเตอร์ตรงที่เข็มชี้ค่า 5 อ่านค่าที่วัดได้ 42 ให้นำมาคูณกับย่านวัดที่ตั้งไว้คือ R คูณ 1K ค่าความต้านทานจริงก็คือ 42 คูณ 1 กิโลโอห์มเท่ากับ 42 กิโลโอห์ม 6 หากต้องการวัดอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ในแผงวงจรควรถอดอุปกรณ์ตัวนั้นออกจากวงจรเสียก่อน แล้วจึงวัดค่า หากไม่ถอดออกมาจะทำให้ค่าที่วัดได้ไม่ถูกต้อง 7 ไม่ใช้งานเสร็จแล้วให้ปิดสวิตช์และเก็บสายวัดให้เรียบร้อย มาดูมิลลิโอห์มมิเตอร์นะมิลลิโอห์มมิเตอร์เป็นเครื่องมือวัดค่าความต้านทานย่านต่ำๆที่ไม่ทราบค่า เนื่องจากวิธีการหาค่าความต้านทานโดยใช้หลักการโวลต์แอมมิเตอร์ทำให้ยุ่งยากจึงมีการสร้างเครื่องมิลลิโอห์มมิเตอร์ขึ้นมาใช้งาน โดยไม่ต้องคำนวณค่าจากกระแสและแรงดัน แต่ใช้หลักการจ่ายแรงดันค่าคงที่เข้าในความต้านทานที่ต้องการทราบ ค่ากระแสที่ไหลในวงจร ค่ามากน้อยขึ้นอยู่กับค่าความต้านทาน ทั้งนี้ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมใช้เพราะมีการผลิตน้อยและการวัดค่าค่อนข้างต่ำ อันนี้เป็นรูป อุปกรณ์เครื่องวัดมิลลิโอห์มมิเตอร์ มาดูเมกะโอห์มมิเตอร์อีกตัวหนึ่งครับ หรือเราที่เรียกว่า insulation meter นะก็คือเครื่องทดสอบความเป็นฉนวนเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดค่าความต้านทานของฉนวนไฟฟ้าที่ใช้หุ้มอุปกรณ์และเครื่องมือไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัย ซึ่งจะวัดความต้านทานโดยมีหน่วยเป็นเมกะโอห์มเพื่อระบุค่าความต้านทานที่ยังคงมีประสิทธิภาพ และช่วยลดอันตรายที่เกิดขึ้นจากไฟฟ้ารั่วไหล หรือดูดจากการใช้งานอุปกรณ์เครื่องมือดังกล่าว ประเภทของเมกะโอห์มมิเตอร์นะก็จะประกอบด้วยแบบอนาล็อกหรือแบบเข็มนะ นี่คือรูปร่างของเมกะโอห์มมิเตอร์นะครับ อันที่2เป็นแบบดิจิตอล ก็มีค่า ความต้องการที่ความแม่นยำสูงนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถแบ่งประเภทของเมกะโอห์มนะ เป็นเครื่องแบบวัดค่าฉนวนไฟฟ้าแรงงานดันต่ำและวัดค่าฉนวนไฟฟ้าแรงดันสูงอีกด้วย เป็นเครื่องที่ใช้กับการทดสอบแรงดันสูงๆมีทั้งแบบเข็มและแบบดิจิตอลซึ่งจะมีราคาที่แพงกว่าเครื่องทั่วไปเหมาะที่จะใช้กับเครื่องมือขนาดใหญ่ที่มีแรงดันสูง หลักการทำงานของเมกะโอห์มมิเตอร์ในกรณีที่ยังไม่มีความต้านทานภายนอกมาต่อเข้าที่หากต่อสายทั้งสองเมื่อหมุนอาร์เมเจอร์ของ generator ให้ตัดแม่เหล็กถาวรก็จะเกิดแรงดันไฟฟ้าขึ้นมาและจะมีกระแสไหลผ่าน voltage coil ที่มีความต้านทาน R2 เนี่ยต่ออันดับอยู่ ไม่มีกระแสไหลผ่าน current coil เลย ก็จบหน่วย 5 โอห์มมิเตอร์ มิลลิโอห์มมิเตอร์ แล้วก็เมกะโอห์มมิเตอร์ หรือ insulation meter นะครับ เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดและใบงาน ซึ่งจะเป็นการทบทวนและฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ สวัสดีครับ